มันไม่มีวิธีดูเลย เพราะมันดูไม่ได้ เพราะยังไงมันก็ต้องร้อยปมเหมือนกันนะ ซึ่งตรงนั้นนะผมก็เลยโอเคงั้นก็ต้องใช้แค่วิธีการที่ดีที่สุดคือการเชื่อใจฮะ <laughs> เราต้องเชื่อใจฮะ สวัสดีครับผมอ่ะวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องการขึ้นเอ็นนะฮะ การขึ้นเอ็นของที่ร้านแล้วกันนะ ไปเจอมาวิธีขึ้นสี่ปมปลอม ก็อยากให้ทุกคนเห็นว่าเฮ้ยสี่ปมปลอมกับสี่ปมแท้มันเป็นยังไงบ้างนะ ปกติแล้วที่ร้านนะครับ ถ้าขึ้นสี่ปมคือสี่ปมแท้เท่านั้นจะเก็บตังค์เพิ่มหนึ่งร้อยบาท สี่ปมแท้เนี่ยก็คือจะร้อยในเครื่องเท่านั้นนะทำไมถึงเก็บตังค์เพิ่ม คือปกติแล้วร้อยมืออะไรไปขึ้นอ่ะมันจะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีไม่เกิน แต่พอเป็นสี่ปมแท้เนี่ยมันจะใช้เวลาประมาณ สี่สิบ นาที ซึ่งใช้เวลาเพิ่มอีกหนึ่งเท่า ซึ่งมันเสียเวลาทางร้านมากฮะกำไรฮะมันได้เส้นละร้อยและถ้าสมมติว่าวันนั้นอ่ะที่ร้านต้องขึ้นถึง สิบยี่สิบ ไม้ต่อวัน แล้วถ้าทุกคนจะขึ้นสี่ปมหมดเสียโอกาสในการที่ผมรับลูกค้าคนอื่น ก็เลยต้องเก็บเพิ่มหนึ่งร้อยบาทแต่ถ้าขึ้นแบบธรรมดาก็เก็บธรรมดาปกติฮะไม่ได้บวกเพิ่มอะไรนะทำไมสี่ปมต้องเก็บเพิ่มร้อยหนึ่งอันนี้คือเหตุผลที่สี่ปมต้องเก็บเพิ่มร้อยหนึ่งแต่มันมีสี่ปมปลอมเกิดขึ้นมาแล้วฮะสี่ปมปลอมก็คือร้อยมือเนี่ยฮะแล้วก็ไปขึ้นในเครื่องแล้วก็ตัดให้มันเป็นขึ้นสี่ปม ผมไม่รู้ว่าร้านอื่นเขาเก็บตังค์เพิ่มหรืออะไรหรือเปล่านะถ้าสี่ปมปลอมหรือว่าร้านอื่นอาจจะไม่ได้เก็บตังค์เพิ่มก็ได้ลูกค้าบอกขอขึ้นสี่ปม แต่ถ้าเขาขึ้นสี่ปมปลอมให้ แล้วลูกค้ารู้สึกว่าโอเคร้านนี้ไม่เก็บตังค์เพิ่มขึ้น แต่ถ้าเขาขึ้นสี่ปมปลอมให้คุณอย่างเงี้ยมันก็ไม่ต่างอะไรจากสองปมปกติ แค่คุณเห็นว่ามันเป็นสี่ปมถูกไหมมันก็คือเหมือนเดิมฮะมันไม่ได้ขึ้นสี่ปมแท้จริงนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ไปดูวิธีขึ้นสี่ปมปลอม ให้ดูว่ามันเป็นยังไงไปดูกัน อันนี้เราก็จะมาให้ดูวิธี เดี๋ยวเราจะตัดเป็นสี่ปมให้คือสี่ปมปลอมนะฮะ ก็คือสี่ปมที่ไม่ได้ร้อยบนเครื่อง นี่คือสี่ปมที่ร้อยไว้แล้วนะ เดี๋ยวทำให้ดูว่าเฮ้ยมันเป็นยังไง ให้ทางพนักงานคนนี้ขึ้นดูว่ามันเป็นยังไงบ้าง แต่ว่าร้านผมอ่ะจะไม่ขึ้นสี่ปมแบบนี้นะ แบบสี่ปมปลอมนะ อันนี้เห็นไหมร้อยไว้หมดแล้ว แล้วคือแค่ดึงอย่างเดียว สี่ปมที่ร้านที่ผมขึ้นอ่ะจะเป็นสี่ปมที่ร้อยบนเครื่องเลย จะร้อยแค่แนวตั้ง แล้วก็มาร้อยแนวนอนทีละเส้นทีละเส้น ตัดเส้นแยกกันนะ แต่เนี่ยคือสี่ปมปลอมคือเส้นเดียวก็จะเป็นสองปมนะอ่ะเดี๋ยวมาดูวิธีทำกันว่าเป็นยังไงบ้างนะ อย่าอย่าพลาดนะ
กะระยะไว้ดึงไว้ดึงไว้มัดอะครับ หน่อยหนึ่งประมาณนี้ก็ได้
โอเค
อ่า แล้วเราก็มัดรูนี้
อ๋อ นี่คือตัดแล้วนะ นี่คือร้อยมือนะ
แล้วก็มัด
อันนี้มีคำถาม ผมจะรู้ได้ไงว่าไหนสีปมแท้สีปมปลอม มันอยู่ที่รูมัดด้วยว่าถ้าสีปมปลอมปุ๊บมัดจะอยู่ตรงนี้หรือไม่เกี่ยว แล้วแต่เขาจะมัดตรงไหน
ไม่เกี่ยวครับ ต่อให้ร้อยในเครื่องก็ก็ควรจะมัด pattern นี้ครับ
อ๋อ ก็คือดูไม่ออกใช้ความเชื่อใจแล้วกัน
ก็ควรจะมัด ใช่ใช่ครับ อันนี้หนึ่งปม
อ่าหนึ่งปม อ่ะตรงนี้นะ ตรงนี้นะเป็นหนึ่งปมแหละไอ้ที่ขึ้นออกมานะ เอ็นแม่งสีมืดอีก
อันนี้ ปมที่สอง
มันสามารถทำสามปมได้ไหมหรือยังไงก็ต้องลงท้ายด้วยเลขคู่
สามปมก็ก็ทำได้ครับ
อ๋อทำได้เหมือนกันเนาะ
ก็คือเอาเอาเอาตัวเนี้ยมารวมกันกับรูนี้ไงก็ทำได้
อ๋อ
อ่า
แล้วส่วนใหญ่ปมมากสุดกี่ปมฮะมีคนถึงแบบหกปมมีไหม
หกปมนี้เป็นก็เป็นงานแก้แล้วครับ
<laughs> งานแค่
ใช่ครับ เป็นงานแก้งานย้อมแมวแล้วครับ
เคยทำมาอยู่ไหม
ก็มีบ้างนะครับ ส่วนมากจะทำกับไม้ตัวเองมากกว่า
อ๋อ
ใช่แบบแบบเอ็นมันยังไม่ช้ำอะไรเงี้ย
อ๋อ
เสียดายเอ็นเงี้ยครับ
อ๋อถอดเอ็นมาขึ้นใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่
<laughs> ถอดจากตรงนี้ไปขึ้นมาตัวเองหรือเปล่ามีคนเคยทำนะมีคนบอกผมอยู่นะเสียดายเอ็น
อ่าก็มีก็มีครับใช่ครับเสียดายเอ็น
ก็ทำได้ใช่ไหม
ก็ทำได้ครับ
เออ
อ่าโอเคตัวนี้มันก็จะหย่อนหน่อยแล้วก็ยืดยืดให้มันเส้นนี้มันตึงหน่อยครับ
สรุปอันเนี้ยโทษนะ
อันนี้คือสองปมละ
อันนี้คือหนึ่งปมขอจับเอาจับเอาจับหน่อยให้ดูอันนี้คือสองปมหนึ่งปมสองปมโอเคทำต่อเลย
อ่า อ่าปมที่สามก็ลากมามัดตรงนี้
อันนี้คือทำสี่ปมเสร็จเลยเหรอไม่ต้องร้อย ไม่ต้องดึงแนวนอนเลยเหรอ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวดึงไปครับเดี๋ยวดึงไปนี่คือปมที่สามนะครับ สี่ปมปลอม
<laughs> แล้วแล้วมันต้องเรียกศัพท์อะไรวะถูก
อ่าแต่ว่าแต่ว่าตัวนี้ก็จะม้วนม้วนปมเยอะหน่อยเพิ่มขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง
อืม
เป็นสามรอบตัวนี้จะจะม้วนแค่สองรอบ
อืม
อันนี้ก็จะม้วนเป็นสามรอบให้ปมมันใหญ่ขึ้นมาหน่อย
อืม
ปมจะได้ไม่หลุด
อ่ะเดี๋ยวไปดูตอนจบกันว่าไม้นี้จะเป็นยังไงบ้างดึงแนวนอนแล้วนะอันนี้คือทำสามปมเรียบร้อยแล้วนะปมที่สี่จะอยู่ที่หัวถูกไหม โอเคปมที่สี่จะอยู่ที่หัวอ่ะนี้เราก็ใกล้จะสำเร็จความใคร่แล้วนะ
ใช่ครับตอนจบ
<laughs> นี่มีดีโช อันนี้คือปมสุดท้ายแล้วนะที่มัด อันนี้คือเสร็จเสร็จเรียบร้อย นี่คือการถูเอ็น ขยายปอนเดี๋ยวอย่าเพิ่งตัดได้ปะเดี๋ยวค่อยตัดแกะมาก่อนจะได้เห็นชัดๆอ๋ออ่ะอันนี้คือร้อยมือนะหนึ่งปมอันนี้คือหนึ่งปม
เอ็น แค่นี้
เนี่ยที่ดึงเส้นเส้นเนี่ยหนึ่งปม ตรงนี้สองปม ตรงนี้สามปม ตรงนี้สี่ปมเห็นไหมตรงนี้ติดกันหนึ่งปมสองปม เนี่ยสองเส้นเนี่ยคือสองสองอัน
ฟังเสียงมาฟังเสียง
ฟังเสียงด้วยเหรออันนี้คือขึ้นขึ้นกี่ปอนด์
ยี่สิบห้าปอนด์
ยี่สิบห้าปอนด์ถ้าเพื่อนๆสงสัยว่ามือกับสีไม้เดียวกันไม่ใช่นะคนละสี ถ้าคอในห้องน้ำจะดังกว่านี้นะมีตรงไหนบ้างเดี๋ยวผม
อ่านี่นี่อันนี้
แป๊บหนึ่งนะ โอเคตรงไหนบ้าง
อันนี้ครับหนึ่งปม
อ่า
สองปม
อ่า
สามปม
อ่า
แล้วก็สี่ปม
นี่คือการร้อยมือสี่ปม
ร้อยมือก่อนแล้วก็มาดึงในเครื่องแล้วก็ทำสี่ปมครับ
อืม นะประมาณนี้อ่ะนี่แหละฮะคือการขึ้นสีปมปลอมเห็นไหมว่าทุกอย่างก็คือร้อยมือแล้วไปขึ้นในเครื่องแล้วก็ตัดเอานั่นคือสีปมปลอม ซึ่งมันไม่ต่างกันจากสองปมเลยฮะมันเหมือนกันฮะแต่ถ้าร้านนั้นไม่เก็บตังค์เพิ่มก็โอเคไปฮะแต่ถ้าไม่เก็บตังค์เพิ่มมันก็ไม่ควรทำไหมหรือว่าลูกค้าแบบอยากขึ้นสีปมร้านก็ขึ้นให้แบบสีปมปลอมจะได้สบายใจอย่างนี้เหรอถ้าอยากขึ้นสีปมแท้ๆนะมาขึ้นที่ร้าน MamMoth ได้เลยฮะแต่ว่าจะบวกค่าบริการเพิ่มหนึ่งร้อยบาทนะอันนี้ก็ไปพิจารณาดูนะเพราะว่าลองถามคนที่ขึ้นเอ็นสีปมปลอมอ่ะเขาบอกว่ามันไม่มีวิธีดูเลยว่าคุณจะขึ้นสีปมแท้หรือสีปมปลอมมันไม่มีวิธีดูเลยเพราะมันดูไม่ได้เพราะยังไงมันก็ต้องร้อยปมเหมือนกันนะซึ่งตรงนั้นนะผมก็เลยโอเคงั้นก็ต้องใช้แค่วิธีการที่ดีที่สุดคือการเชื่อใจฮะ <laughs> เราต้องเชื่อใจฮะไอ้ที่ขึ้นร้าน MamMoth ฮะเชื่อใจได้เลยฮะว่าร้านจะขึ้นสีปมแท้ให้คุณแน่นอนฮะถ้าคุณต้องการรับบริการเพิ่มเติมนะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับร้าน MamMoth นะก็จะมีก๊วนที่จัดเองนะฮะก็คือวันศุกร์ที่ทำหนึ่งทุ่มรามอินทราสามเอ็ดจะเริ่มต้นที่คอร์ดเจ็ด แปด เก้าก็เริ่มที่หนึ่งทุ่มถึงห้าทุ่มนะฮะถ้าใครอยากจะมาแจมก็รบกวนมาไวหน่อยนะรับทุกมือนะแต่ว่าจะขอให้รู้กติกานิดนึงนะสำหรับแบบ basic พื้นฐานแบบไปตีกวนทั่วไปไงให้รู้กติกาวิธีการยืนการเล่นอะไรเงี้ยไม่ต้องเก่งมากก็ได้ฮะแต่ว่าเอ้ยพอตีเป็นพอตีได้มาแจมที่ก๊วนของร้านได้เลยนะฮะขอบคุณมากครับสวัสดีครับขอบคุณมากฮะที่มาอุดหนุนผมแล้วก็ดูคลิปผมถ้าไม่มีทุกคนก็ไม่มีผมในวันนี้ขอบคุณครับช่องทางการติดต่อของเราจะมีหลักๆก็จะมี Facebook และแอดเบอร์โทรช่องทางการซื้อขายก็จะมีเพจ Facebook Lazada Shopee วิดีโอที่ลงก็จะมี YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะฮะก็ขอขอบคุณมากที่ทุกคนมาอุดหนุนฮะใครอยากจะสนับสนุนผมฮะช่วยซื้อของที่ร้านแต่ว่าเออถ้าใครไม่มีทุนทรัพย์สามารถกดไลค์กดแชร์ให้ได้นะไม่ติดเลยฮะอะไรก็ได้ที่ทำให้ผมเป็นที่สนับสนุนนะฮะอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนจริงๆฮะร้านเปิดเที่ยงปิดสามทุ่มเป็นไปได้รบกวนโทรมานิดนึงหรือว่าเฟซมาหรือไลน์มาก็ได้ทำให้ข้อความนั้นนะมันถึงเรานะสองทุ่มไปผมมองว่าเฮ้ยมันไม่มีเริ่มไม่มีลูกค้าแล้วผมก็จะออกไปทำธุระวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ